เผาแก๊สจังซี่มันก็ได้ กำลังสิลงไปเลย ลวกให้มันสุก อ๋อ หลาย มาเฮ็ดเวียกก็ประมาณสัก สักสามโมงเนาะพี่น้อง เออ นี่นี่มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ อันนี้อัน
ตำกล้วย
ตำมะกล้วย
กล้วยใช้มือบ่
อันนี้ก็จะเป็น ผักกับ นี่นี่ก็เป็นลาบมันเฮาเฮ็ดเนาะ ย้ายกันใส่เนาะ
ลิ้นไม้กันพอดี
ไปหากินมะม่วงอยู่ห่างต้นกำลังบานดอกมากเมื่อบ่ได้กิน
โอ้ยผมม่วง
ว้าได้มะม่วงเนาะเป็นหลายหลายเนาะ
ม่วงกันยังไงอย่างม่วง
บ่หอมมากินเนาะ
อืม บ่มาฝากกันเด้อเนาะลืมบอก
วีได้ซื้อกินด้วย ผักเป็นหยังล่ะ
ตาก็ขมหมาก็ขม
พี่ไก่นี่ไปนั่งตากแอร์อยู่พุ่นแหล้ว
แล้วบอกเขาชวนให้ไปเรียนอยู่ แล้วมันย่างไปบ่ฮอดแล้วว่า
อย่างไป
บอกว่าได้เงินเมื่อไหร่ก็บ่ว่ากัน
เพื่อเลยหาง
อืมปาดเนาะ ไม่ค่อยปาดเออตำกล้วยเนาะ
บ้านเฮาบ่มี
แต่ว่า
บ้านเฮาบ่
เราก็แซ่บนะ
บ่ค่อยเห็นเนาะ
กล้วยแม่งก่อนเนี่ย
ไปทางนี้
แซ่บบ่วะ
มันจะเอิ้นกว่าหยัง
มันกล้วยตีนเต่าอ่ะ
บ่แม่น คล้ายๆคือกล้วยอยู่เรือนของอ้ายเนี่ย แต่ว่ามันอันนี้มันมีเม็ดหลาย
ตามออกรสชาตินี่แหละตั้งแต่ยังกินได้ ไป บางคนกินเปรี้ยวคนอื่น
เปรี้ยวเขาใส่มะขามใส่ มะยม
น้ำมันมาแต่เป็นน้ำค่ะกล้วย
ไม่น่า
สวยงาม
มันออกน้ำหลายเกินไปโพดกล้วยเนี่ย แค่ยะ จำได้ยะ
เขาจะไปอ้อนไหมแบบนาว ไปเกือบนั่นเลย
มะเขือเหลืองต้นเนี่ยไอเดีย
มะเขือมันก็เป็นหน่วย
ต้นเด็กต้นนี้วะ มันหยาบครับ
เอามานำกระเจ้าสองหน่วยแล้วเอา
อืม
ไป เทียบ ไม่ได้ต่างเพชรที่นี่บะบก
ก็ดีนะ
ยำเกี่ยวเขานะ เนี่ย
ผม
อืม อยากขมกว่า มันใหม่แถวบ้านเฮา
มัน เวลาเขาแบบนี้ยังขอขาย
มันยังบ่สุก เอามันสุกหน่อยแซ่บ
เขาเก็บที่สั่งไปแล้ว นี่ไอเด็กแมนต้องขายเด็ก
ตัดก้อนนี้หน่อย
นี่ก็จะแม่นเขาเศร้า นี่เขาเศร้า
กะละมังก็ยังแบบ กำ
เจ้าตอนตาย
เขาเศร้าสามโมง
เออโมง
ทำมันมาสองบาทเอง
แต่เขาลบมาอ้ายมามาอ้ายลบกล่อง เห็นไหมอ้าย
คนนึงก็มากินละ
ฮะ
เดี๋ยวคนนึงอยู่เด็กก็มากิน
เอ้า เราหากิน
กินแม่ไอเด็ก
แล้วบอกให้กินด้วยมันน่ะ
เดี๋ยวอ่ะ
มากินแม่มาเป็ดอ่ะ
เดี๋ยวร่างคนนึง
เจ้าคนนึงอ่ะ
อืม
คนนึงอ่ะ
บ่
มันเป็ดแม่
เขาก็กินได้แล้วเนี่ย เหงาบอกว่า
บ่ยาดอกเขาบ่มีซื้อให้กิน
เน่าเน่าบ่ได้หรอก มีเงิน
เชือกขาดก่อนพันยาวสั่ง เผ็ดเผ็ด
กินข้าวเจ้ากับลาบ
เออบ่เข้ากันเลยเนาะ
อืม
แต่ก็ดีเอาบ่ได้ซื้อยำ อะไรดีบ่ได้
นี่ นี่อันใดก็กินนั่นนั่น
คือสำเนียงก็คือทำไม
เฮ็ดหยัง มันกล้วยก็บ่ได้ใส่หลาย ปกติเขาเจ้าตำเผ็ดกว่านี้
ทั้งเพศทั้งผม
อืม
กุ้งประ
แซ่บเลยพี่น้อง
เป็นแบ
เบงใหม่ มามาโลด
บ่เจ้าพากินด้วย
คือบ่เฮ็ดแก้วเป๊กว่ะ
เอาแก้วเป็กเหรอวะเบียร์จ้ะ
เอามา
หัวข่อยบ่หัวขายแก้วเป็กน่ะ
ก็คือสิไก่เนาะ ประมาณแต่แล้วกินเบียร์สด บ่ใส่น้ำแข็ง
เบียร์ก็เบียร์
คือเด็ก ไอ้มุกสู้อยู่เลยเนี่ย
บ่อยากให้ลองพาไปกินเบียร์ อย่างทรง
อ้าวกูเนาะกูจะถ่ายไปเลยนะ
จักแก้ว
ปวดแก่เผ็ด
แก้เผ็ด
มันคือขายของแต่ ขายแต่เสียสองขวด ขายบ่ได้กินครับ
อ้าวเราไม่ได้บอกว่าเอาไว้กินเนาะเราบอกไว้กินได้แต่ก็ขายเลยนะ บอกบอกไว้ปันเนี่ยมันนานจะได้ตอนนี้
เห็นว่าออกกล้องแล้วเปลี่ยน
กูจะกูจะน่า
เป็นหยัง อ้ามาพี่น้อง เด็กก็เด้อ
จวด
ให้ดีมากเลย กินอันเดียว
เพชรของยินไหมนี่ คือเฮ็ดว่า คือเฮ็ดแต่กูบ่ได้กินเพชรหยัง
ไม่ใส่ปูด้วยเนาะอาจารย์
อืม
มันไม่ได้ตามเจ๊ปูด้วย
เอาไว้เนาะ
ถ้าแต่มันต้องเจ๊ปูแมน
ใส่นี่เลยก็ได้
อันนี้บัวเคยใส่เยอะ ใส่บะขามเปียกนะมันจะมันแบบ มันจะตัวของ
จำมะกล้วยพี่น้อง
มีมะขามหน่อยเลย
ไปเบิ่งด้วยถุงละสามสิบบาท
ไม่ได้เบิ่งหมู
เดี๋ยวเขา
มันนี่มันไม่ได้กินกับหวยนะ
กินเดี๋ยวเขาให้จานหนึ่ง
เผ็ดเผ็ดปัดปาดสมสมหวานๆเนาะ
แซ่บ
ขวดหนึ่งบุหรี่ได้สามแก้วนะ บางห้างโตสนุกไปลงค่าหลาย
นี่แบบนี้
มาเป่าแฟนจ้า
ก็เพี้ยนก็เอาเงินตัว
ดูเก่านะ เจ้ากับดูเก่า
กูก็เอาเงินหัวบ่กล้าให้อยู่บ้านผู้เดียว
ง่วงนอนพอดี ตอนนี้เขาโสดน้อย
อืมมัน
แขกเลยรับเชิญ ชวนแก้วกับไอ้แม่
นี่กันพี่น้อง ไว้เจอกันในคลิปต่อไปเด้อได้มีหยังมา ก็มาเบิ่งมาชมกันได้เนาะ ฝากกดไลค์ใส่ก็กดแชร์เด้อพี่น้องฝากติดฝากกดติดตามเด้อเด้อ สบายดี